ทักมา ตั้งเป้าอยากไปอยู่ supply chain analyst นะ ขอคำแนะนำทักษะที่ควรมีติดตัวด้วย โอเค ก่อน supply chain อันนี้น่าสนใจนะ คราวนี้ถามก่อนว่าปัจจุบันอยู่ในสาย supply chain หรือว่ามาจากสายไหนนะครับ มาอยู่ในสายไหนนะ ถ้ามาสายคืองี้ทักษะที่ควรต้องมีถ้าจะเป็น supply chain analyst เนี่ย แน่นอนทักษะที่ต้องมีก็คือความรู้เกี่ยวกับ supply chain อันนี้ต้องมี หลักๆเลยต้องมี คราวนี้เนื่องจาก supply chain เป็นเรื่องกว้างเนาะนะครับ ก็คราวนี้จะเป็น supply chain analyst มุมไหนล่ะ มุมกว้างเลยหรือเปล่า ถ้ามุมกว้างเลยก็คงต้องรู้หลายเรื่องอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าต้องมีทักษะด้าน supply chain ละถามผมนะ คราวนี้ถ้าเป็น supply chain analyst ในแง่ของ cost analysis หรือปรับปรุงกระบวนการ supply chain ก็แบ่งเป็น 2 ส่วน ก็คือมาสาย finance หรือสาย operation ถ้าเป็น supply chain analyst ในสาย finance ก็คือวิเคราะห์ตัวเลขทางการเงิน ก็คงต้องเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจทางด้าน financial ต่างๆนะครับ และก็ความเข้าใจในเชิงธุรกิจนะครับ ส่วนใหญ่ supply chain analyst ที่เจอก็จะวิเคราะห์ต้นทุนนะครับ วิเคราะห์ต้นทุนนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเพิ่มความรู้ในเกี่ยวกับการประเมินต้นทุนแต่ก่อนผมทำงานเนี่ยเราก็จะมีนี่ เราจะมีคนระดับ regional เขาเรียกว่า supply chain analyst ระดับ regional อยู่สิงคโปร์ คนนี้ก็จะวิเคราะห์เข้ามาจากสาย finance เขาเป็นบัญชีเก่า พอเขามาลง supply chain เขาก็จะมาเน้นเรื่องของการทำวิเคราะห์ต้นทุน เก็บตัวเลขเกี่ยวกับต้นทุนนะครับ หาค่าตัวชี้วัดต่างๆ ในเชิงการเงินนะครับ ต้นทุนต่อหน่วย ต้นทุนการผลิต ต้นทุนการถือครอง ต้นทุนขนส่งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบ แล้วก็ดูว่า พอเขาเป็น regional เนี่ยเขาจะดูหลาย ๆ ประเทศเทียบกัน แน่นอนแต่ละประเทศเนี่ย supply chain มันไม่เหมือนกันนะ ความซับซ้อนโมเดล supply chain mapping ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายาม benchmarking ประมาณในประเทศจากนั้น